ในภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลักหรือสมทบสำหรับผู้ชมแล้วหลายๆคนก็คงอยากที่จะรู้แน่ๆว่าสุดท้ายแล้วชะตากรรมของตัวละครที่เราติดตามมาทั้งเรื่องนั้นมันจะจบลงยังไงเพราะมันถือว่าสำคัญมากกับความสงสัยที่เราแบกมันมาพร้อมๆกับตัวละครตลอดทั้งเรื่องแต่ถ้าบางตัวละครดันหายไปจากจอโดยไม่มีชะตากรรมที่ชัดเจนเรื่องราวที่ผู้ชมต้องแบกรับมันก็คงจะคลุมเครือและชวนปวดหัวไม่น้อยเลยนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเรื่องราวของตัวละครที่ชะตากรรมสาบสูญในโลกภาพยนตร์ทั้งแบบตัวละครเดี่ยวและแบบกลุ่มว่ามันจะมีตัวละครจากเรื่องไหนที่ชะตากรรมของเขายังคงเป็นปริศนากันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ แคโซจาก RoboCop สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ RoboCop สอง ถือว่าเป็นภาพยนตร์ภาคต่อของตำรวจเหล็ก อีกทั้งมันยังเป็นการสั่งลาบทนี้เป็นครั้งสุดท้ายของพระเอกอย่างปีเตอร์เวลเลอร์ โดยหนึ่งในสิ่งที่น่าสนใจในภาพยนตร์ก็คงจะเป็นบรรดาตัวร้ายที่ถือว่ามีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจไม่น้อยเลย ซึ่งตัวร้ายที่แฟนๆจดจำได้มากที่สุดคนหนึ่งก็คงจะเป็นแคโซที่มีท่าทางการแต่งตัวเหมือนกับเอลวิส เพรสลีย์ เพราะเขาคืออาชญากรที่ดูอารมณ์ดีและดูเฮฮาแบบผิดปกติต่างจากตัวร้ายคนอื่นๆที่มักจะปรากฏตัวออกมาในมาดเคร่งขรึมดุดันอยู่ตลอด อีกทั้งเขายังเป็นผู้ติดตามของวายร้ายอย่างเคนและเป็นสมาชิกของลัทธินุกอีกด้วย โดยแคโชนั้นจะปรากฏตัวออกมาในตอนต้นเรื่องและมีบทบาทประมาณหนึ่งก่อนที่จะหายตัวไปแบบหน้าตาเฉยโดยไม่มีบทสรุปว่าเขาตายยังไงหรือได้รับการลงโทษจากโรโบคอปตามที่ควรจะเป็นในรูปแบบไหน แฟนๆหลายๆคนจึงพยายามหาข้อมูลบทสรุปของแคโซอย่างหนักว่าหลังจากที่เขาเดินหายไปจากเฟรมภาพยนตร์เขาได้หายตัวไปไหนกันแน่ก่อนที่จะมีแฟนๆบางคนได้รับรู้เรื่องราวของแคโซในบทภาพยนตร์จริงๆเขาให้และได้รู้ว่าแคโซอาจจะตกลงไปในถังเคมีหรือถังปริศนาบางอย่างของลัทธินูก่อนจะหายไปโดยไม่มีคำตอบว่าเขาตายหรือไม่เรื่องราวของแคโซจึงยังคงเป็นปริศนาในโรโบคอปสองต่อไปและจะยังคงเป็นแบบนั้นไปอีกนานเท่านาน ลูกหมาตัวน้อยจาก Apocalypse Now ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า แน่นอนว่าภาพยนตร์อย่าง Apocalypse Now สำหรับแฟนๆของผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาหลายๆคนก็คงจะไม่สงสัยในความยอดเยี่ยมของมันแน่ๆ เพราะมันคือภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของสงครามเวียดนามออกมาได้ตึงเครียดและสะท้อนสังคมในอเมริกันยุคนั้นออกมาได้ดีมากๆผ่านเรื่องราวของกัปตันวิลลาร์ดนายทหารสติไม่สมประกอบซึ่งได้รับหน้าที่ให้พาลูกทีมขึ้นเรือไปตามล่านายทหารโรคจิตอย่างผู้พันเคิร์ตที่จู่ๆก็เสียสติจนไปตั้งลัทธิแปลกๆในป่าแบบหน้าตาเฉยและเป้าหมายของวิลลาร์ดก็คือการจับเคิร์ตมาลงโทษให้ได้ไม่ว่าจะเป็นหรือตายแต่ก็อย่าเพิ่งคิดไป ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีบรรดาตัวละครสุดเทพปรากฏออกมาให้ผู้ชมได้ชื่นชอบกันแบบ Godfather ซึ่งเป็นผลงานเรื่องก่อนหน้าของคอปโปลาเพราะ Apocalypse Now มันล้วนอุดมไปด้วยตัวละครนิสัยแย่ๆและหนักขั้นไปถึงสติไม่ดีชนิดที่ว่าพร้อมจะโผล่ออกมาป่วนผู้ชมได้ตลอดเวลาแต่หนึ่งในตัวละครที่ผู้ชมชื่นชอบและเทใจให้มากที่สุดในทีมของวิลลาร์ดก็คงจะหนีไม่พ้นลูกหมาตัวน้อยสุดน่ารักที่เดินทางขึ้นมาบนเรือของพวกเขาเพราะนอกจากมันจะสามารถแสดงความน่ารักน่าเอ็นดูออกมาให้คนในทีมและผู้ชมหลงรักได้แล้วเจ้าหมาตัวน้อยสีขาวตัวนี้ก็ยังเป็นตัวแทนการอุปมาอุปไมยถึงความไร้เดียงสาที่บริสุทธิ์ในสงครามอีกด้วยเพราะนอกจากตัวมันแล้วก็แทบจะไม่มีตัวละครไหนในเรื่องเลยที่ดูใสซื่อและหลุดพ้นจากวงโคจรอันเน่าเฟะของเรื่องได้แต่จู่ๆเจ้าหมาน้อยตัวนี้ก็ดันหายตัวไปในฉากการโจมตีเรือสุดสะเทือนใจในช่วงกลางเรื่องแบบหน้าตาเฉยก่อนที่มันจะไม่ปรากฏตัวออกมาอีกเลยซึ่งแม้ว่าหลายๆคนจะคาดเดาว่ามันได้ว่ายน้ำหนีขึ้นฝั่งไปหรืออาจจะตายไปแล้วในฉากนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วหลังจากเวลาผ่านมานานถึงสี่สิบปีนับตั้งแต่ที่ภาพยนตร์ออกฉายหลายๆคนก็กลับเชื่อว่าแท้จริงแล้วเหตุผลที่เจ้าหมาน้อยหายตัวไปแล้วแบบไปลับก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผู้กำกับอย่างฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาคงจะไม่ได้เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวจนอยากจะเอามันมาเข้าฉากบ่อยๆก็เป็นได้เพราะนับตั้งแต่เจ้าหมาหายไปจากฉากเนื้อเรื่องหลังจากนั้นก็เริ่มจะ dark มากขึ้นเรื่อยๆจนไม่น่าจะมีพื้นที่ให้ความใสซื่อบริสุทธิ์ของมันอีกแล้ว จ่าทหารชาวอังกฤษจาก Kingdom of Heaven ปี สองพันห้า Kingdom of Heaven ของผู้กำกับ Ridley Scott ถือว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ผู้ชมนั้นค่อนข้างจะปวดหัวกับสเกลเรื่องราวและการเรียบเรียงของมันพอสมควรเลยเพราะชีวิตของบาเลียนแห่งอิเบลินที่ตัดสินใจเดินทางไปเยรูซาเล็มในสงครามครูเสดช่วงศตวรรษที่ สิบสอง แทบจะเต็มไปด้วยการลำดับเนื้อเรื่องที่ชวนสับสนวกวนมากเกินไปจนผู้ชมต้องไปหาภาพยนตร์ฉบับ Director Cut มาชมถึงจะเข้าใจและแม้ผู้ชมจะได้ชมเวอร์ชั่นที่ขยายออกไป สาม ชั่วโมงกว่าๆแล้วพวกเขาก็ยังไม่ได้รับคำตอบและการอธิบายถึงการหายตัวไปแบบไร้ร่องรอยของหนึ่งในตัวละครสมทบที่โดดเด่นอย่างจ่าทหารชาวอังกฤษโดยตัวละครนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในเพื่อนรักของบาเลียนตัวเอกที่นำแสดงโดยออร์แลนโดบลูมที่ดูเหมือนจะพร้อมที่จะพาเขาไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แต่เมื่อบาเลียนขึ้นเรือไปเยรูซาเล็มเขาก็ไม่เคยได้เห็นจ่าคนนั้นอีกเลยหลายๆคนจึงเดาว่าจ่าคนนี้อาจจะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตจากเหตุเรืออับปางซึ่งมีบาเลียนเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวแต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ในภาพยนตร์แต่อย่างใดโดยในโฮมวิดีโอที่เผยแพร่หลังจากภาพยนตร์ลาโรงไปสักพักแล้วจะมีการระบุว่าทีมงานได้สร้างหุ่นจำลองของจ่าทหารชาวอังกฤษขึ้นมาแล้วสำหรับการถ่ายทำในฉากเรืออับปางแต่สุดท้ายการถ่ายทำฉากนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นและชะตากรรมของตัวละครก็ถูกปล่อยทิ้งหายไปเลยทั้งๆที่เขาควรจะได้รับการอธิบายถึงจุดจบที่ดีกว่านี้สำหรับการเป็นตัวละครสมทบที่มีบทบาทกับตัวเอกค่อนข้างเยอะผู้ชมหลายๆส่วนจึงไม่พอใจแม้แต่นิดที่ภาพยนตร์ตัดจบเรื่องราวของจ่าคนนี้ไปแบบหน้าตาเฉยและไม่ทำอะไรให้มันกระจ่างเลย ซีซ่าฟลิกเกอร์แมนจาก The Hunger Games Mockingjay Part ทู ปี สองพันสิบห้า การคัดเลือกสแตนลีย์ทูชีมาเป็นพิธีกรของ The Hunger Games อย่างซีซ่าฟลิกเกอร์แมนถือว่าเป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบของแฟรนไชส์เกมมรณะเลยก็ว่าได้สำหรับแฟนๆ หลายๆ คน เพราะบทบาทของเขามันโดดเด่นไม่แพ้กับตัวละครเอกอย่างแคทนิสที่นำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนแต่ทว่ามันก็มีเรื่องที่ไม่เคลียร์ให้แฟนๆ ได้เคลือบแคลงใจจนได้ เพราะแม้ว่าซีซ่าฟลิกเกอร์แมนจะเป็นตัวละครหลักในแฟรนไชส์แต่เขาก็ดันหายตัวไปแบบหน้าตาเฉยก่อนที่ภาพยนตร์จะมีบทสรุปที่ลงตัวไปซะอย่างนั้น โดยเรื่องราวทั้งในภาพยนตร์และนวนิยายซีซ่าจะปรากฏตัวทุกครั้ง เพื่อประกาศถึงการตายที่ชัดเจนของตัวละครเอกแคทนิสและทิ้งให้เราเดาว่าเขาอาจจะโดนรุมถึงจากประชาชนที่เพิ่งได้รับอิสรภาพ แต่ที่ชัวร์ๆเลยก็คือเขาจะหายไปจากการก่อการจราจรกลางเรื่อง และทิ้งให้เราสงสัยว่าเขาหายไปไหนกันแน่ทว่าสุดท้ายเบาะแสของปริศนานี้ก็ได้ถูกเอ่ยออกมาคร่าวๆจากผู้เขียนบทอย่างซูซานคอลลินส์ว่าซีซ่านั้นจะรอดไปจากการจราจรเพราะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องตรงๆกับประธานาธิบดีสโนว์แต่แฟนๆก็ยังรู้สึกว่าผู้เขียนได้พูดถึงเนื้อหาในฉบับนิยายมากกว่าไม่ได้กล่าวถึงประเด็นในภาพยนตร์แบบที่ทุกคนต้องการจะรู้อีกทั้งเนื้อหาจากนิยายในหลายๆส่วนนั้นยังไงมันก็ไม่ตรงกับภาพยนตร์อยู่แล้วการหายตัวไปของซีซ่าจึงยังคลุมเครือและกลายเป็นปริศนาที่ไร้คำตอบต่อไปตราบเท่าที่ทีมผู้สร้างภาพยนตร์ไม่เผยเนื้อหาส่วนนี้ออกมาให้ชัดเจน เพ็กกี้แบรนด์จาก The Mask ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หากจะพูดถึงภาพยนตร์ที่เป็นหนึ่งในผลงานอมตะตลอดกาลและเป็นงานที่อยู่ในช่วงพีคของจิมแคร์รีมากที่สุด The Mask ก็คงจะเป็นหนึ่งในงานที่ต้องถูกยกมาพูดถึงแน่นอนเพราะเรื่องราวของยอดมนุษย์หน้ากากเทวดาที่จริงๆแล้วแม้ตัวเอกจะเป็นแค่ชายธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อเขาสวมหน้ากากสุดประหลาดเข้าไปจู่ๆเขาก็กลับกลายเป็นฮีโร่สุดทะเลนที่มีพลังสุดฮาปรากฏออกมาได้อย่างไม่สิ้นสุดชนิดที่ว่าผู้ชมจะคาดเดาอะไรไม่ได้เลยแถมในเรื่องนั้นก็ยังมีตัวละครหลายๆตัวที่มีคาแรคเตอร์สุดโต่งปรากฏออกมาให้ผู้ชมได้บันเทิงกันอีกด้วยแต่หนึ่งในสิ่งที่แฟนๆหลายๆคนยังคงรู้สึกเคลือบแคลงใจก็คงจะเป็นการหายตัวไปของบทนักข่าวสาวอย่างเพ็กกี้แบรนด์ที่รับบทโดยเอมี่ยัสแบ็กแน่ๆเพราะเธอคือหนึ่งในตัวละครที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวเอกอย่างสแตนลีย์อิปคิสเยอะมากๆในช่วงต้นถึงกลางภาพยนตร์ก่อนที่ตัวเธอนั้นจะได้ตัดสินใจใช้แผนตีสองหน้าหลอกตัวเอกของเราให้ไปเจอกับแก๊งอันธพาลที่นำโดยดอเรียนไทเรลแต่หลังจากนั้นเธอก็กลับหายตัวไปจากภาพยนตร์ทิ้งให้ผู้ชมสับสนว่าเธอหายไปไหนกันแน่เพราะหลายๆคนก็ยังคงรอที่จะได้เห็นชะตากรรมหลังจากการทำชั่วของเธอทว่าเรื่องราวดังกล่าวก็ไม่ได้กลายเป็นปริศนาที่ดำมืดไร้คำตอบไปซะทีเดียวว่าเพ็กกี้นั้นหายตัวไปไหนเพราะทางผู้กำกับอย่างรัสเซลชาร์ปได้ออกมาเผยว่าแท้จริงแล้วเรื่องราวบทสรุปของเพ็กกี้มันจะมีความ dark มากๆเพราะเขากะจะให้จุดจบของเธอคล้ายๆกับใน comic ต้นฉบับอย่างการถูกจับโยนลงไปในแท่นพิมพ์จนศพโดนบีบจนเละก่อนที่เลือดของเธอจะถูกพิมพ์ออกมาเป็นข่าวซึ่งฉากเหล่านี้ก็ได้ถูกถ่ายทำออกมาแล้วบางส่วนแต่ทางรัสเซลชาร์กก็ได้ล้มเลิกแผนการดังกล่าวเพราะคิดว่ามันอาจจะรุนแรงมากไป และเขาก็อยากจะเผื่อทางเลือกเอาไว้สำหรับการนำเพ็กกี้กลับมาในภาคต่อ เขาจึงทำให้เพ็กกี้หายตัวไปเฉยๆก่อน โดยไม่ทันได้ไตร่ตรองให้ดี ว่าผู้ชมอาจจะสงสัยกับชะตากรรมของเธอที่คลุมเครือ ผลก็คือหลังจากนั้นในภาคต่อ นอกจากจะไม่มีเพ็กกี้แล้ว เรื่องราวในภาคแรกที่ไม่มีบทสรุปให้เธอดีพอ มันก็ได้ทำให้ชะตากรรมของตัวละครนี้กลายเป็นปริศนาทิ้งทวนเอาไว้ตลอดกาลว่าเพ็กกี้นั้นหายไปไหนกันแน่ Paul Holt จาก Friday the thirteenth Part ทู ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งในหลาย ๆ เรื่องที่ผู้ชมบางส่วนอาจจะไม่รู้ก็คือแฟรนไชส์ Friday the thirteenth ภาคแรกและภาคที่ สอง ยัง Friday the thirteenth Part ทู เราจะยังไม่ได้เห็นรูปร่าง final แบบคลาสสิกของเจสันวอร์ฮีที่สวมหน้ากากฮอกกี้และถือมีดมาเชเต้ตามที่เราคุ้นเคยในปัจจุบัน และในภาคที่ สอง นี้ เขาจะยังคงแค่แต่งตัวเป็นชาวไร่โรคจิต และจะยังคงไล่ฆ่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาเที่ยวทะเลสาบคริสตัลเลกตามปกติ แต่หนึ่งในเรื่องราวสุดปริศนาของภาคนี้ที่หลาย ๆ คนยังคงค้างคาใจ และจะไม่มีวันลืมลงไป ก็คงจะเป็นชะตากรรมของตัวละครเอกอย่างพอลโฮลที่นำแสดงโดยจอห์นฟิลรี่แน่ๆ เพราะในช่วงท้ายของเรื่องที่เจสันทำท่าเหมือนจะถูกฆ่าไปแล้ว ส่วนตัวเอกอย่างพอลและจินนี่ที่เข้ามานั่งพักในกระท่อม หลังจากเหนื่อยมาทั้งเรื่อง ก็ดันถูกเจสันที่จู่ๆได้กระโดดเข้ามาทางหน้าต่าง เข้ามาจู่โจม ก่อนที่ภาพจะตัดมาอีกทีในตอนเช้า ซึ่งเป็นตอนที่จินนี่รู้ตัวว่าตัวเองรอดมาแล้ว โดยสิ่งที่ชวนสงสัยกว่านั้น ก็คือตัวเอกอย่างพอลกลับหายไปจากเส้นเรื่องแบบดื้อๆทิ้งให้ผู้ชมงงว่าเขาถูกเจสันฆ่าหรือไม่ และยังมีชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม รอนเคิร์ชผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ยืนยัน ว่าตอนจบของการถ่ายทำต้นฉบับ มันมีรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้น ว่าพอลนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว โดยฝีมือแม่ของเจสันอย่างคุณนายวอฮี แต่แฟนๆ หลายๆ คนก็ยังไม่ซื้อไอเดียนี้อยู่ดี เพราะนอกจากในภาพยนตร์ คุณนายวอฮีจะหัวขาดไปแล้ว ก็ยังไม่มีใครได้เห็นฉากการตายของพอลแบบจะๆปริศนาหลายๆอย่าง มันจึงยังคลุมเครือสำหรับผู้ชมอยู่ดีว่าเขาหายไปไหน Nulls จาก The Thing ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นี่คือภาพยนตร์แนวไซไฟสยองขวัญของจอห์นคาร์เพนเตอร์และเป็นผลงานชิ้นเอกของผู้กำกับคนนี้ ที่ขึ้นชื่อเรื่องการสร้างภาพยนตร์แบบชวนระทึกขวัญและวิตถารเลยก็ว่าได้ กับเรื่องราวของกลุ่มนักวิจัยชาวอเมริกัน ในแอนตาร์กติกอันห่างไกล ที่พบว่าตัวเองถูกโจมตีโดยปรสิตซึ่งเข้าไปฝังตัวในร่างกายได้ โดยบทสรุปจะจบลงที่ตัวเอกอย่างแม็กเรดี้ซึ่งนำแสดงโดยเคิร์ตรัสเซลและชายที่นำแสดงโดยคีธเดวิดต้องใช้ชีวิตในช่วงเวลาสุดท้ายด้วยกัน ทั้งที่ไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายคือ The Thing ซึ่งเป็นเอเลี่ยนที่เข้ามายึดครองร่างมนุษย์ไปแล้วได้หรือไม่ โดยแต่ละคนจะยอมจำนนต่อความหนาวเหน็บ แต่ความน่าสนใจที่แท้จริง ก็กลับไปตกอยู่ที่เรื่องราวของการเอาชีวิตรอด ของบรรดาตัวละครในศูนย์วิจัย ที่มีเยอะและยากมากเกินกว่าที่จะจดจำให้ได้หมดในการชมครั้งแรก แต่สำหรับแฟนๆเดนตายแล้ว การจดจำตัวละครที่มีบทเด่นๆให้ได้นั้น ก็คงจะไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ และหลายๆ คนก็คงจะเอะใจแน่ๆว่าตัวละครผิวดำอย่างนอลส์ที่ก็มีบทบาทน่าสนใจ ท้ายสุดแล้วเขาหายตัวไปไหนกันแน่ เพราะเขาคือตัวละครเดียวที่ไม่มีฉากการตายแบบจะแจ้งปรากฏออกมา ซึ่งถ้าย้อนไปดูฉากช่วงกลางๆเรื่องแล้ว เราจะพบว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ตัวละครแกรี่ถูกโจมตีโดยตัวละครที่ชื่อแบลจู่ๆนอลส์ก็ดันพยายามเดินเข้ามาดูความผิดปกติ ก่อนจะหายตัวไปแบบหน้าตาเฉย ชะตากรรมของเขาจึงกลายเป็นปริศนาทันที ว่าเขาจะถูกเดอะติงยึดร่างหรือไม่ หรือเสียชีวิตไปตอนที่แม็กเรดี้ระเบิดสถานี แต่เรื่องราวของนอลส์ก็ไม่ได้เป็นปริศนาไปซะทีเดียว เพราะหลายๆคนได้พยายามที่จะแกะเบาะแสของเขาจากเบื้องหลังในภาพยนตร์ฉบับวิดีโอ ซึ่งจะมีการระบุเอาไว้ว่าจริงๆแล้วนอลส์จะต้องถูกเดอะติงกินเข้าไป แต่ทีมงานก็ไม่มีงบเพียงพอที่จะถ่ายทำฉากนี้ รวมไปถึงเวลาต่อมาเดอะติงฉบับดัดแปลงเป็น comic กับสื่อแบบต่างๆ ก็ยังพยายามที่จะช่วย เขียนชะตากรรมของตัวละครนี้ออกมาตามไอเดียของตัวเอง ทั้งการถูกฆ่า ฆ่าตัวตายเอง หรือโดนระเบิดให้มันออกมาเคลียร์ซึ่งสำหรับแฟนๆเดนตายแล้วนั้นชะตากรรมของนอลส์เวอร์ชันนี้ก็จะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่ถูกแก้ไขอยู่ดี เพราะไม่มีใครรู้ว่าเขาจะหนีหายไปแบบไม่มีจุดหมายในทวีปอันหนาวเหน็บแห่งนี้พ้นหรือไม่ หรือจะตายไปด้วยสาเหตุอะไร และมันจะกลายเป็นข้อสงสัยที่ไม่มีวันกระจ่างไปอีกนานเท่านานแน่นอน คริสตอฟจาก Die Hard ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Die Hard ถือว่าเป็นภาพยนตร์แอคชั่นในยุค แปดสิบ ที่มีความสดใหม่มากๆ อีกทั้งมันยังเป็นภาพยนตร์ที่ทำให้นักแสดงอย่างบรูซ วิลลิสโด่งดังขึ้นมาในวงการอย่างเป็นทางการอีกด้วย ซึ่งแค่พล็อตเรื่องราวของจอห์นแมคเคลนนายตำรวจที่ต้องเข้าไปกอบกู้สถานการณ์ในตึกปิดตายที่มีแต่ผู้ก่อการร้ายด้วยตัวคนเดียว มันก็ถือว่าเป็นพล็อตที่น่าสนุกชวนติดตามอยู่แล้ว อีกทั้งตัวภาพยนตร์ก็ยังมีแก๊งวายร้ายสุดเท่ที่นำทีมโดยฮันกรูเบอร์ซึ่งนำแสดงโดยอลัน ริกแมนอีกต่างหากและความน่าสนใจของเรื่องราวครั้งนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นกับกลุ่มวายร้ายกลุ่มนี้แน่นอน เพราะใครจะไปคิดว่านอกจากบรรดาตัวละครในกลุ่มที่ทยอยเผชิญหน้ากับจุดจบจากฝีมือของจอห์นแมคเคลนไปเรื่อยๆ มันจะมีตัวละครบางตัวที่จู่ๆก็หายสาบสูญไปจากภาพยนตร์ โดยไม่มีการเผยชะตากรรมออกมาชัดๆเลยแม้แต่นิด ซึ่งตัวละครนั้นก็คือตัวละครคริสตอฟผู้ก่อการร้ายชาวฝรั่งเศสที่รับบทโดยเจอรัลด์ บอนซึ่งถ้าย้อนกลับไปเช็คดีๆ เราจะพบว่าในช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างที่เขากำลังพยายามเจาะห้องนิรภัยไปจนถึงช่วงก่อนที่ฮันกรูเบอร์จะถูกฆ่าคริสตอฟจะพยายามวิ่งหนีก่อนที่เขาจะถูกจอห์นซัดร่วงออกไปจากเฟรม ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าการโจมตีจากจอห์นมันไม่น่าจะรุนแรงพอที่จะเป็นการสังหารตัวละครนี้เลยแม้แต่นิด เหตุการณ์นี้จึงสร้างความสงสัยให้กับแฟนๆของภาพยนตร์มากๆว่าคริสตอฟนั้นหายตัวไปไหน เพราะมันไม่ชัดเจนเลยว่าเขาได้หนีไปเสียชีวิตหรือถูกจับกุมไปในภายหลังกันแน่ แถมคลาเรนกิลยาจูเนียร์ผู้รับบททีโอแฮกเกอร์มือดีหนึ่งในผู้ก่อการร้ายของทีมก็ยังอ้างว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้ายเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากภาพยนตร์เรื่องนี้มาได้ เพราะเนื้อเรื่องนั้นมันเล่าออกมาชัดเจนเลยว่าเขารอด ซึ่งแฟนๆหลายๆคนก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีว่าคริสตอฟจะเสียชีวิตลงไปง่ายๆแบบนั้น และชะตากรรมของเขาก็จะยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีวันถูกไขต่อไปสำหรับแฟน Die Hard หากตัวผู้กำกับไม่ออกมาพูดด้วยปากของตัวเอง ลีมอนโกเมอรีจาก Death Proof ปี สองพันเจ็ด Death Proof อาจจะเป็นภาพยนตร์ของเควนติน ทารันติโนที่ถูกพูดถึงน้อยมากที่สุด พอๆกับงานชั้นดีอย่างแจ็คกี้บราวน์แต่ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวของสตันท์แมนตีนผี ซึ่งคอยขับรถไล่ทับสาวสวยนั้น คืองานที่สนุกสะใจผู้ชมไม่น้อย แม้ว่ามันจะถูกถ่ายทอดออกมาในคุณภาพแบบเกรด B ตามคอนเซปต์โปรเจกต์ Grindhouse ที่ตัวเควนตินทำร่วมกับเพื่อนซี้อย่างโรเบิร์ตโรดริเกซแต่ Death Proof ก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่อุดมไปด้วยตัวละครอันน่าจดจำจำนวนมากอยู่ดี ไม่ว่าจะเป็นสตันท์แมนไมค์แก๊งทีมสตันท์แมนสาวขาโหด รวมไปถึงตัวละครเชียร์ลีดเดอร์สาวสุดเซ็กซี่ อย่างลีมอนโกเมอรีที่รับบทโดยแมรี่อลิซาเบธวินสตีและปรากฏตัวออกมาในช่วง part ที่ สอง ของเรื่อง พร้อมกับแก๊งสตันท์เพื่อนสาวที่พากันออกเดินทางไปลองรถ Dodge Challenger ของหนุ่มบ้านนอกอย่างแจสเปอร์ในพื้นที่ชนบทอันห่างไกล โดยลีนั้นจะเป็นเพื่อนแค่คนเดียวในกลุ่ม ที่ทำงานเป็นนางแบบสาว ไม่ใช่สตันท์ขาโหดและช่างแต่งหน้าแบบเพื่อนๆ แถมเธอก็ยังเป็นพวกหัวอ่อนขี้งอแง และตรงตามคอนเซปต์ตัวละครน่ารำคาญแบบสุดๆอีกด้วย เธอจึงถูกเพื่อนๆรวมหัวหลอกให้นั่งรออยู่ที่ฟาร์มพร้อมกับตัวละครแจสเปอร์ ส่วนคนที่เหลือนั้นจะออกไปลองขับรถเล่นบนถนนให้หนำใจ แม้ว่าในตอนท้ายมันจะเป็นเรื่องดีที่ลีนั้นโชคดีไม่ได้ไปด้วย เพราะเพื่อนๆของเธอกลับถูกสตันท์แมนไมค์ขับรถมาไล่ล่า จนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นก็คือเรื่องราวส่วนสุดท้ายของลีและชะตากรรมของเธอ มันดันไม่ได้ถูกภาพยนตร์เล่าออกมา เพราะก่อนที่เพื่อนๆของเธอจะแยกตัวออกไป หนึ่งในตัวละครเพื่อนของเธอก็ดันไปโม้กับแจสเปอร์ที่เป็นเจ้าของรถว่าลีนั้นเป็นนักแสดงหนังโป๊และเธอจะยอมให้แจสเปอร์อยู่กับลีสองต่อสองหากเขายินยอมให้สาวๆเอารถสุดแพงออกไปลองขับได้ ภาพสุดท้ายที่เราเห็นลีจึงเป็นภาพสีหน้าของเธอที่ดูรังเกียจชายบ้านนอกอย่างแจสเปอร์สุดๆ แฟนๆภาพยนตร์จึงพากันเดาว่าชะตากรรมของลีนั้นอาจจะจบด้วยไม่กี่ทาง เช่นอย่างแรก เธออาจจะถูกแจสเปอร์เข้ามาคุกคาม และที่ซวยกว่านั้นก็คือเมื่อเพื่อนๆของเธอเอารถมาคืนให้แจสเปอร์ในสภาพที่พังขนาดนั้น เธอก็อาจจะถูกแจสเปอร์บังคับให้ทำเรื่องแย่ๆก็ได้ แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามชะตากรรมของลีมอนโกเมอรีก็จะยังคงเป็นปริศนาต่อไป และก็คงจะมีแต่ควนตินเท่านั้นที่รับรู้เรื่องราวทั้งหมด นายทหารทั้ง สี่ จาก Inglourious Basterds ปี สองพันเก้า Inglourious Basterds เป็นภาพยนตร์ของเควนติน ตารันติโนที่ว่าด้วยเรื่องราวของแก๊งทหารอเมริกันสุดแสบที่นำทีมโดยร้อยโทอัลโดเรนนายทหารสายโหดที่หวังจะเดินทางมาจัดการกับฮิตเลอร์ถึงฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองโดยเป้าหมายที่ชัดเจนที่สุดของทีมก็คือการยุติสงครามครั้งนี้ให้เร็วที่สุดโดยการฆ่าตัดตอนผู้นำเผด็จการคนนี้มันไปซะเลยซึ่งก็แน่นอนว่าเนื้อหาในภาพยนตร์มันคือการเอาประวัติศาสตร์ของสงครามมายำแบบไม่แคร์โลก ตามสไตล์ของเควินตินที่หลายๆคนก็คงจะรู้แนวทางกันดีอยู่แล้ว อีกทั้งสิ่งที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์มากที่สุดแบบคาดเดาได้เลย ก็คงจะเป็นบรรดาตัวละครหลายๆตัวในเรื่อง ที่โดดเด่นไปด้วยคาแรคเตอร์ที่จัดจ้านเหลือเกิน ชนิดที่วันนี้อาจจะเป็นภาพยนตร์ของเควินตินที่มีตัวละครแบบกลุ่มน่าจดจำมากที่สุด ซึ่งกลุ่มนั้นก็คือแก๊งโคตรแสบอย่าง Inglourious Basterds ตามชื่อเรื่องนั่นเอง และตั้งแต่ที่แก๊งแก๊งนี้ปรากฏตัวออกมาในภาพยนตร์ ผ่านฉากที่ร้อยโทอัลโดเรนกล่าวถึงเป้าหมายของภารกิจให้ลูกทีมฟัง เราก็จะเห็นได้เลยว่าสมาชิกคร่าวๆของทีมจะมี เก้า คน แม้ว่าเนื้อเรื่องในส่วนหลังๆ จะค่อยๆบีบให้เราได้พบกับสมาชิกที่โดดเด่นมากที่สุดในทีม อาทิ ร้อยโทอัลโดเรน มียักษ์ยิว ดอนนี่โดโนวิช เวลเฮม วิกกี้ สมิธสันยูติวิช โอมาอูเมอร์ รวมไปถึงการปรากฏตัวมาสมทบของอาชี และการไปดึงฮิวโก้สติกลิชเข้ามาร่วมทีมด้วยเป็น สิบเอ็ด คน โดยหนึ่งในเรื่องราวที่แฟนๆ รวมไปถึงบรรดาผู้ชมหลายๆ คน ต่างรู้สึกสงสัยไม่น้อยเลยก็คือ นอกจากบรรดาตัวละครที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งมีบทสรุปครบถ้วนปรากฏออกมาทุกคน นายทหารอีก สี่ คนที่ปรากฏออกมาในฉากฟังภารกิจนั้นหายไปไหนกันแน่ เนื่องจากทางภาพยนตร์ก็ดันมีข้อมูลของทหารทั้งสี่ปรากฏออกมาพร้อมกับชื่อของนักแสดงซะด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจอรัล เฮิร์ชเบิร์กที่รับบทโดยแซมเลวีน แอนดี้คาแกน รับบทโดยพอลรัด ไมเคิลซิมเมอร์แมน รับบทโดยไมเคิลบาคอล และไซมอนซาโควิช รับบทโดยคาร์ลอส ฟิเดล ซึ่งพวกเขาทั้งสี่มักจะปรากฏตัวออกมาในฉากที่แก๊งโคตรแสบโผล่กันมาแบบครบทีมอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นฉากเปิดตัวดอนนี่หมียักษ์ยิว ฉากบุกถล่มช่วยฮูโก้สติกลิสเป็นต้น แต่ทว่าก่อนภารกิจระเบิดโรงภาพยนตร์ก็ดูเหมือนว่าชะตากรรมของนายทหารทั้งสี่จะกลายเป็นปริศนาไปซะแล้ว และไม่มีบทสรุปของพวกเขาปรากฏออกมาเลยแม้แต่นิดว่าพวกเขาตายในภารกิจไหน หรือไปทำอะไรอยู่กันแน่ นี่จึงเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบของภาพยนตร์ ที่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแก๊งโคตรแสบคนอื่น นอกจากอัลโดเรนและยูติวิชบรรดานายทหารอีกทั้งสี่คนที่ไม่มีบทสรุปว่าตาย จะสามารถรอดชีวิตเพื่อเดินทางกลับไปที่อเมริกาได้หรือไม่ โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับเรื่องราวของตัวละครที่ชะตากรรมสาบสูญซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องราวก็ล้วนเต็มไปด้วยปริศนาที่น่าสงสัยเต็มไปหมด แล้วเรื่องราวพวกนี้ก็มักจะทำให้ผู้ชม ปวดหัวกับความสงสัยที่ยังไม่ได้คำตอบ เพราะต่อให้มีเบาะแสจากทีมงานเผยออกมา มันก็ยังคาใจ ไม่เท่ากับการที่เราได้เห็นมันกับตาตัวเองอยู่ดี แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ รวมไปถึงมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจ หรือมีตัวละครตัวไหน ที่ชะตากรรมหายสาบสูญไปแบบปริศนาแล้วคาใจ นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ